กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน welcome สู่ Gigi garlic แกอุเบกขาสาธุวันนี้เราจะไปทำ vlog ครึ่งวันค่ะ เราจะไปปั่นจักรยานนะคะทุกคนและกสิพาไปส้มแม่น้ำวอกโกกานะคะ ว่ามันสวยงามขนาดไหนแต่ก่อนจะไปเราต้องมาแวะกินกันก่อนนะคะ ทุกคนซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเป็นช็อตๆนะคะ นี่เราก็ได้แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะไปเช่าจักรยานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช่าจักรยานนะคะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสาธารณะนะทุกคนที่มันสวยมากๆนะคะ มันมีแม่น้ำนะทุกคนแล้วมันก็มีต้นไม้แล้วก็อย่างที่สำคัญคือผู้บ่าวหลายแห่งเธอหนุ่มสาววัยรุ่นนะเขาจะมาใช้กิจกรรมเวลายามว่างช่วงซัมเมอร์นะคะ ที่นี่เดี๋ยวเราจะขี่ไปหนึ่งรอบแล้วจะโชว์ร้านน้ำพวกเครื่องดื่มพวกอาหารพวกกาแฟอย่างนี้นะทุกคน คนเหมือนย้อนกลับมาดูความทรงจำนะคะ ตอนที่พวกเข้ามาอยู่ที่ประเทศรัสเซียแรกๆ พวกเราเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนตื่นเช้ามาก็จะเห็นโบสถ์แล้วก็แม่น้ำแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ย้ายไปแล้วนะคะ <laughs> นี่เขาแถมลูกอมให้ด้วยค่ะ Спасибо.
นี่นะจ๊ะทุกคนหลังจากที่เราปั่นจักรยานเสร็จแล้วเราก็สิมานั่งชิลนะคะ ก็แอบแพงนะทุกคนนะกาแฟแก้วนี้ราคา200รูเบิลนะคะน้ำกำโปดก็200รูเบิลเธอแอบแพงนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ร้อยกว่าอยู่ได้สาวป่านราคาสตาร์บัคแต่ก็อร่อยดีนะคะ
What? Surely?
Черри, компот.
Давай. นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราปั่นจักรยานแล้วเราก็จะมาแวะซื้อของกินกันเหมือนเดิมนะ นี่แกฉันอยากให้ดูมันมีเครปด้วยนี่ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ซื้อกินหรอกนะ เพราะว่าช่วงนี้ฉันคุมอาหารอยู่ ฉันก็ดูเพื่อยั่วตัวเองนะคะ มันมีครัวซองด้วยแก นะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการที่เรา <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เป็นจังไหนกันแน่คะทุกคนพาไปปั่นจักรยานนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆเมืองนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้จีในการทำคลิปวิดีโอในครั้งต่อๆไปค่ะ นี่คนสิไปเฮ็ดสวนแล้วพี่น้องนะ กลับมาจากปั่นจักรยานก็เดี๋ยวไปทำกิจกรรมทำสวนต่อนะคะ นี่ให้เบิงให้เบิงข้างหลัง จะไปปลูกดอกดาวเรืองพี่น้องนะคะ ถ้า <laughs> อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ๊ะ ไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย